อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารกบไฮเกรดนะ อันนี้เข้าสู่ช่วงที่สามแล้วนะ ก็นี่พอปลาไม่ใช่แดงผมก็จะให้อาหารกบไฮเกรดอย่างนี้ครับ <coughs> เป็นอาหารเม็ดเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตลูกปลากัน ว่ามันใหญ่หรือยัง เนี่ยผมจะให้อย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มกินอาหารกบไฮเกรดได้แล้วไง ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวผมจะโยนให้พวกนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ นี่เรามาดูกัน นี่ครับ น้ำมันก็จะเริ่มนั่นแล้วนะ เพราะอาร์ทีเมียผมไม่มีที่กรองนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ปลาลูกปลาก็เริ่มใหญ่กันแล้ว เดี๋ยวผมเห็นไหมครับ เห็นลูกปลาไหม ลูกปลาก็เริ่มใหญ่กันแล้วนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำกัน ผมจะใช้อย่างนี้นะครับ <coughs> นี่ คนนี้เลยเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำจะเริ่มมีกลิ่นละ เพราะมันอายุได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ พวกนี้ เราจะคนอย่างนี้กันไปเลย คนแล้วทิ้งไว้นะครับ เพราะแล้วขี้มันจะไปอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ทางนั้นแหละครับโอเค ก็เราก็คนไปเรื่อยๆ คนนี่ไม่ใช่คนให้ปลามึนนะครับ คนล้างขี้นะ ล้างทุกขี้ปลานะ แล้วเราก็จะมาดูดน้ำกันผมจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีน้ำก็จะนิ่งแล้วครับ นี่ผมใช้อาร์ทิเมียถุงหนึ่งถุงประมาณห้าสิบเอ้ยยี่สิบกรัมมั้งครับสามร้อยรวมส่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็จะขยับอาหารเป็นเป็นอาหารกบไฮเกรดนะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นนี่ ดูน้ำมันจะหมุนอย่างนี้นะครับ น้ำจะหมุนอย่างเงี้ย นี่ถึงขั้นนั้นนี่นะครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ อ่ะนี่ถึงไปตอนเราดูดน้ำแล้วนะครับ นี่ เราต้องระวังลูกปลานะครับ เนี่ยผมต้องต้องใช้ไฟนะแป๊บนะครับ อ่ะ เนี่ยผมก็จะดูดน้ำออกสักประมาณห้าสิบห้าสิบอะครับ นี่ผมก็ต้องดูลูกปลานะเพราะลูกปลาเป็นตัวเล็กนะครับ ก็เดือนหนึ่งเป็นเป็นมีถ้าเนี่ยอันนี้คอกเนี้ยความหวังเลยนะคอกแรกเนี่ย เราต้องพยายามดูดขี้ออกนะครับ ส่วนมากจะเป็นไข่ที่เมียถ้ามักฝานะ <laughs> ผมว่า ดูดขี้ผิวน้ำด้วย ไป เพื่อนๆสงสัยตรงไหนถามนะครับ คลิปคลิปนี้ที่ทำให้ดูเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเออเราไม่มีไรแดงเราก็เพาะปลาได้นะ แต่วันมันจะมีต้นทุนหน่อยครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดเราเพาะปลาเป็นปลาเกรดๆเลือดดีๆหน่อยก็ผมว่าคุ้มนะ สี่ห้าคอกเนี่ยผมอาร์ทิเมียห่อหนึ่งอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง ผมจะให้วันเว้นวันนะครับ ตั้งแต่ออกจากวอร์ดนะ นี่ ดูดไปเลย เนี่ย อันนี้ก็ตอนที่สามแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สองตอนเอง สงสัยตรงไหนรีบถามเลยผมได้ทำเป็นตอนต่อไปแล้วก็ได้นั่นเลยครับ ได้ดูไปพร้อมกัน ผมจะดูดน้ำไม่หมดนะครับ ดูดก้นต่อ เสียงลูกปลาหลุดที่ไหนเพื่อนๆเอ้ย ตามหลักก็เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะเราจะช้อนออกได้แล้ว เราจะเทกระมังได้เลยเพราะอันนี้ยังช้อนไม่ได้นะครับ ปลาช้ำนะ เราแค่แบบเหมือนดูทำความสะอาดหน่อยๆพอ อ่ะไปบอกต่อไปเดี๋ยวผมขอตัวดูดก่อนนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำแล้วนะครับนี่ผมก็จะใส่ยาเหลืองนะเดี๋ยวมาดูกันผมจะใส่แค่นี้ ใส่แค่นั่นครับ นิดเดียวพอเพื่อนๆ เรามาดูสีน้ำกันนะ เกลือผมใส่แล้วลืมถ่าย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมใส่เกลือไปแล้วแต่ลืมถ่ายนะครับ นี่สีน้ำก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม นี่ นี่ผมจะดูดน้ำออกประมาณนี้ครับ เห็นพวกไข่อะทีเมียไหม ติดขอบบานเลยครับเพื่อนๆ ผมดันน้ำปลาอยู่ด้วยนะที่ที่อ่ะเดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปช้าดูเลยครับเวลาจะ ทำดันน้ำปลายังไม่ค่อยจะมีนะครับนี่ โอ้ยอย่างนี้นะ เราไม่ต้องใส่เยอะอ่ะเนี่ยเราเราใส่ปุ๊บ เห็นไหมครับ น้ำมันก็จะเหลืองเลย ตอนนี้ปลากินอาหารกบไฮเกรดแล้วบ่อหนึ่งเราจะใส่สักสี่ห้าเม็ดพอนะครับ และยิ่งปลาได้น้ำใหม่อย่างนี้ด้วยนะ กินโคตรเยอะอ่าแล้วก็จะมีคำถามอีกไหนมึงใช้เต้าหู้ไข่ เลี้ยงปลามันไม่มีหลายคลิปแล้วทำไมมึงอันนี้มึงไม่ให้เต้าหู้ไข่นะครับมันจะทำให้น้ำเน่าเสียง่ายนะ น้ำเน่าเสียง่ายผมเลยถึงเลือกใช้ไฮเกรดอาหารกบไฮเกรดโปรตีนสูงสูงเหมือนกันนะครับ ขอเติมน้ำก่อนนะครับ ใครอยากได้ยาเหลืองทักมานะครับสามถุงสามร้อยส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดถุงเดียวร้อยห้าสิบรวมส่งนะ นี่ เราเติมน้ำบ่อนี้แต่มือหนักไปเนี่ย โอเคงั้นก็ตอนที่สาม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยตรงไหนเม้นถามนะครับ เดี๋ยวเออแล้วก็เลื่อนกิจกรรมแจกนะครับจากประกาศผลวันที่เก้าขอประกาศผลวันที่แปดนะครับ เพื่อวันที่เก้าผมได้ส่งเลยแล้วก็ได้ทำคลิปแพ็คปลาแล้วก็ ทำลงเฉลยให้เลยนะครับแต่ว่าผมจะทักไปหาคนที่ได้ ได้รางวัลแล้วนะผมไปดูแล้วเจอแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะ ถามว่าปลามึนไหมไม่มึนนะครับ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเพาะปลาไม่เพาะปลาไม่ใช้ไรแดงตอนที่สามเนาะ